สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่คือเกม Snake Rivals นะคะ พบกันอีกแล้วนะกับเกมงูเกมหนอนนะคะ เลื้อยไปเลื้อยมานะคะ แล้วก็สีสันสดใส โอ้โห ตอร์ปิโดแม่เจ้า กินไปเรื่อยๆก่อนนะ เพราะตัวเล็กนะ เดี๋ยวคะแนนหมด จะเกือบชน ตัวอะไรเนี่ย เกือบชนกัน <coughs> วิ่งบ่อยนะคะ คะแนนก็เลยไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ โอ้โห มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่จุ๋ม จะโดนล้อมไหมเนี่ยเรา จะล้อมเราสิ ตัวแค่นี้แกกินไม่อิ่มหรอก โถ วิ่ง อ้าว ดูดไป ดูดไป โอ้ลูกแก้วเยอะมากเยอะมากเลยลูกแก้ว โอ้ยยิงตัวเอง จุ๋มเออเหอะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจ๊ะต้องยิงอย่างนี้ อ้าวตายว่าแล้วโอ้ย จุ๋มเลยตายแล้วไปชนเขาเอง จะโตไหมเนี่ยวันที่หนึ่งก็ตายแล้วนะ ขอบอก เอาดีที่รอดตอร์ปิโดโอ้ย ยิงกันให้สนั่น ใครก็มีตอร์ปิโด เออตายด้วย เขาตายด้วยต่างคนต่างยิงประจันกัน ให้อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ โอ้ลูกแก้วเยอะมากฟับนี่ฟับนี่ดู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  ใครจะเพิ่งมาแย่งเราคะตอนนี้ลูกแก้วเยอะมาก เฮ้ย เฮ้ย มาอย่างกับจรวดแกโอ้ย นึกว่าไม่มีใครซะอีก โอเคบ๊ายบายไปก่อนนะคะบ๊ายบายพบกันใหม่นะคะสำหรับ Snake Rivals สนุกมากเลย